ผู้ป่วยรู้สึกตัวขณะผ่าตัด หมอลืมเปิดเครื่องจ่ายยาสลบ ชายวัย 34 ปีที่เข้ารับการผ่าตัดกำจัดต่อมทอนซิลที่โรงพยาบาล SYDNEY ได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาหลังถูกวางยาสลบ นั่นก็เป็นเพราะหมอที่ให้ยาสลบลืมเปิดเครื่อง ผู้ป่วยเคราะห์ร้ายไม่สามารถที่จะแจ้งให้แพทย์ทราบก่อน หรือระหว่างการผ่าตัด เนื่องจากเขาได้รับยาบล็อกประสาทและกล้ามเนื้อทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือสื่อสารได้เนื่องจากฤทธิ์ยา เขาต้องทนทรมานอยู่นาน จนกระทั่งเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าผู้ป่วยรายนี้มีอาการกระตุก ทั้งความดันโลหิตก็ยังพุ่งปรี๊ด ทีมแพทย์ถึงจะตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดร.หยินปิงหลิน หมอที่ให้ยาสลบยอมรับว่าได้วุ่นอยู่กับการตรวจสอบชาร์ตของผู้ป่วย จดบันทึก และเช็คมือถือ ทำให้ทำอะไรพลาดไปอย่างอเนจอนาถแบบนี้ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพได้ตัดสินว่า ดร.หยินกระทำผิดจรรยาบรรณแพทย์ และสั่งให้เข้าร่วมหลักสูตรเกี่ยวกับความปลอดภัยของการใช้ยาสลบเป็นการลงโทษ ผู้ป่วยเคราะห์ร้ายได้ยื่นฟ้องแพทย์รายนี้และโรงพยาบาล